ปล่อยกู อย่าไปกลัวอู้อย่าไปกลัว
Death, you never see it coming.
ใส่เกิดปลด สุดยอดไปเลย เอา เฮ้ยมาแย่งว่ะ เฮ้ยเพื่อนมันมาแต่เพื่อนเราไม่มา
Prey acquired.
โอ้ อะไรกันน่ะ โอ้โหลิงมาเลยดอกนี้ สามตัว เออ
Enemy has been defeated.
ได้อยู่ คุ้ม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 
Double kill.
แป้งแป้งเอาให้ได้ให้ได้เออ
Ring.
Triple kill.
พิมพ์ไปด่ามันพิมพ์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  พิมพ์ไปด่ามันดิมันเป็นยังไง
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้
เสียเบิร์ด
โอ้เสียเบิร์ดสุดยอดว่ะเสียเบิร์ดโอ้เองทำให้พี่ภูมิใจว่ะ โอ้ยไม่เคยผิดหวังกับเสียเบิร์ดเลยว่ะ
Just one night. I can't live like this.
ผมอันดับหนึ่งครับ
โอ้สุดยอด แม่งเอ้ยเสียเบิร์ดมันของจริงว่ะ
อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งนะ
โอ้ อันดับหนึ่งแล้วแบบนี้เสียเบิร์ดโอ้แม่งเอ้ย เอาใจไปเลยเสียเบิร์ด ดอกนี้นะ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ข้างบนเขาก็เดือดเหมือนกันนี่หว่า
An ally has been defeated.
ไอ้นี่ไอ้นี่เมื่อกี้เมื่อกี้จะมาฆ่ากู จำหน้ามึงได้สัตว์ อืม ยังไงครับยังไงยังไง มึงได้เสียเวลาเล่นแน่ทั้งเกม
Onslaught.
Time to die.
รอรอจังหวะรอจังหวะ ลากมันนี้นาโนลากมันดิลากมันดิลากมันลากมัน โอ้โหไอ้อ้วนจะเอาเนี่ย เอาดินาโนเอาดิ
I'm ready for you.
โอ้ตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่ละตัว อะไรเนี่ยปล่อยมันรอดไปเฉย เอามังกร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 เป็นของเราละ
Abyssal Dragon. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไอ้ส้นตีนเลือดเหลือแค่นี้ โอ้ยังจะมีหน้าอยู่ในสังคมอีกนะมึงนะ
My blade cuts deep.
มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไรโอ้ เฮ้ยโอ้ โห
You'll never escape the shadows.
โอ้ไอ้อ้วนแม่งล่อกูไอ้สัตว์เอ้ยเอาไขมันมาตีพุงใส่ ไม่ให้โดดเข้าไปได้ไงอติก็ไม่มีเมื่อกี้
Been defeated.
จนชิบหายเลยเกมนี้ <laughs> มีเงินจะพันหก
I'm here for you.
เอ้ย ศูนย์รวมความจน AssMax ตังไม่มีทำไงดีครับ ไว้ ตายไป เดี๋ยวมึงก็รู้
Prey acquired.
เล่นยากเลย
I'm here for you.
ลิงเกมนี้พลาดแล้วลิงเกมนี้ กูหูกูหา เจ๋งว่ะ ทีมเราอย่างเอาเลย ทำได้ดีมาก เจอเสียเบิร์ดกูเข้าไป งงไอสัตว์งง
I am a sh- I am
โอ้รอดได้ไงเนี่ยเลือกแค่นั้น
โอ้โหเศร้าเกินนะตายเลยนะ
โอ้เสียเบิร์ดไม่ได้ว่ะ รีบมาช่วยแล้วเนี่ย
My blade.
ไม่ไม่ครับผมผมเป็นของจริงครับ
โอ้ของจริงเสียเบิร์ดของจริงรู้อยู่ โอ้ย
I'm here for you.
มันต้องสุดนะต้องไปสุดนะ
เอาป้อมมาเอาป้อม
Death, you never see it coming.
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
It's over. Time to... My
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has Defeated.
I am a blade. My blade quivers. Hush now.
ป้อมป้อมป้อม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันเอาไงเอาไงเอามาเนี่ยจัดมันดิ เอาไงสัตว์ฮะ หนีเหรอแค่นี้หนี มาดิมาดิ จะมาก็มาเตะจะมาก็มาเอาอู้ลึกไปว่ะเอ้ยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ถอยไม่ได้แล้วตัวมันหายไปไหนเนี่ย โอ้โหแม่งบินอยู่บนฟ้า
Down.
ต่อ skill ไม่ออกเลยเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
<laughs> กด skill ไม่โดนใครสักคนนะ ตัวมันลอยอยู่บนฟ้า
Your tower has been destroyed.
เอ้ยบัตเตอร์ไฟมันโดดไม่สูงไงวะ
Your tower has been destroyed.
เหลือป้อมกลางเออเดี๋ยวไปออกันที่ป้อมกลางแล้วก็
Your team has destroyed a tower.
ติดชาร์จ
Nina Honapaparan Evelbanen.
เดี๋ยวเบิร์ดทำอะไรวะทำไมปล่อยป้อมล่างแตกวะเสียเบิร์ด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I'll take the Slayer lane. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ทีสองทีพอ เอาดิเอาดิเอาดิ
I am a blade.
โอ้ถึงกับกวนตีนี้ไอ้ทุเรศ
Defeated.
มันไปเติมเลือดกันอยู่
Just one knife? I can't work like this.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนสิเบิร์ดถอยก่อน
I'm made for you.
Kratos has been defeated.
Prey acquired. I am a blade. I am a blade. It's over. Time to die.
เฮ้ยเอ้ยตีแรงไปเปล่าป้อมไอ้สัส แต่ละคนเล่นน้อยๆกันทั้งนั้นแต่ละคน เดี๋ยวนี้มันตีเพิ่มเลือดได้แค่นี้เองเหรอวะ ดูเลือดไม่แรงเลยเอาจริง
Ally has been defeated.
Just one knife.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
วิ่งมาเสียเบิร์ดวิ่งมา วิ่งมาพี่
I am the blade.
โอ้มันดูพี่ว่ะไอ้อ้วนเอ้ยเพื่อนมึงไม่กล้าเข้าหรอก เพื่อนมึงไม่กล้ากู มึงถามเพื่อนมึงแต่ละคนหน่อยกล้ากูไหม
Ally has been defeated.
กูเสียเบิร์ด
All right, I'm ending this now.
เราเราค้ำหมดเลยวะเสียเบิร์ด ฮะ เราค้ำหมดเลยเสียเบิร์ดนะ
My blade cuts deep.
ผู้น่าจดแบบได้นะ
โอ้ถ้าไม่มีเสียเบิร์ดผมทำไม่ได้เนี่ยไม่มีเสียเบิร์ดนะ เก็บหมด
โอ้ ต้องให้เครดิตผมนะ
เออให้เครดิตเสียเบิร์ดเลยเต็มเต็ม
I am the blade.
โอ้ยังได้ปะ อืม
I'm ready for you. Death, you never see it coming. I'm ready for you. I am the blade. I am the blade.
อืม เอาปะล่ะ ก็แบบว่าดูดผิดชีวิตเปลี่ยนอะไรเงี้ย แค่นี้แหละ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
เหลือสองคนโอ้
An enemy has been defeated.
I am
ทีเดียวขอแค่ทีเดียว
An ally has been defeated.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม จีจี้โอ้ยจีจี้ จีจี้บอกเข้าไป
แค่นี้เลย
โอ้อะไร <laughs> สปิริตนะจีจี้
ผู้ตายแล้วสุดท้าย
<laughs> โอ้เสียเบิร์ด อะไรกัน ดีดีดี จีจี้โอเพ เฮ้ยโอ้ค้าง เรียบร้อย ชิวชิว อ้าวเป็นไงครับ บัตรสถุนคุณรับได้ไหมโอ้คำนี้ เฮ้ย